ทหารใหม่ที่เข้ากรมไม่ถึงหนึ่งเดือนก็ถูกส่งไปหน่วยรบพิเศษโดยตรงทว่ามาหน่วยรบพิเศษไม่ถึงหนึ่งเดือนครูฝึกก็ไม่รู้จะฝึกนายยังไงแล้วผู้ช่วยครูฝึกเลยจื้อหมิงเสนอความคิดหนึ่งขึ้นมาทันทีการฝึกฮันเตอร์ได้ยินดังนั้นสวีอิงก็ปฏิเสธความคิดนี้ของเลยจื้อหมิงทันทีนายคิดจะให้ทหารใหม่ไปเข้าร่วมการฝึกฮันเตอร์ถ้าพูดถึงการฝึกหน่วยรบพิเศษขนาดใหญ่ฮันเตอร์อาจจะยังไม่ติดอันดับแต่ถ้าพูดถึงการฝึกหน่วยรบพิเศษที่โหดที่สุดฮันเตอร์บอกว่าเป็นที่สองไม่มีใครกล้าบอกว่าเป็นที่หนึ่งมีเพียงประเทศที่ได้รับเชิญเท่านั้นถึงจะสามารถส่งทหารไปเข้าร่วมการฝึกได้เนื้อหาการฝึกคืออะไรก่อนจะเริ่มการฝึกอย่างเป็นทางการไม่มีใครรู้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ไม่รู้ทุกหน่วยที่เข้าร่วมการฝึกล้วนเป็นสุดยอดทหารหน่วยรบพิเศษของแต่ละประเทศแต่ถึงกระนั้นอัตราการบาดเจ็บล้มตายของการฝึกฮันเตอร์ก็สูงจนน่ากลัวสวีอิงกังวลว่าการส่งทหารใหม่ไก่กาอย่างนายไปก็เหมือนส่งนายไปตายชัดๆเพราะเพื่อนทหารที่ล้มตายที่นั่นมีมากเกินไปแล้วแต่เลยจื้อหมิงกลับมีท่าทีตรงกันข้ามงั้นนายคิดว่าหลินฝานเป็นทหารใหม่ธรรมดาเหรอสวีอิงเงียบไปในฐานะทหารใหม่ตอนเข้ากรมได้หนึ่งเดือนก็ทำลายสถิติทั่วทั้งกองทัพโดยตรงวันนี้ยิ่งทำให้ครูฝึกอย่างเขาวิ่งจนสลบท่อนซุงหนักหลายร้อยช่างนายบอกแบกก็แบกในข้อมูลก็เป็นเทพปืนโดยกำเนิดฉันก็รู้ว่าที่นั่นอันตรายมากแต่ที่นั่นเหมาะกับเขาที่สุดการฝึกฮันเตอร์โหดร้ายมากนี่เป็นเรื่องจริงแต่ตราบใดที่นายทนต่อไปได้สำหรับนายแล้วนี่คือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมที่สุดแน่นอนวันรุ่งขึ้นนายถูกเรียกไปที่ห้องทำงานเซียวจ้านกัวนั่งรออยู่ข้างในแล้วเดินเข้าห้องทำงานนายทำความเคารพตามแบบทหารอย่างถูกต้องเซียวจ้านกัวเปิดประเด็นพูดขึ้นทันทีนายเคยได้ยินเรื่องการฝึกฮันเตอร์ไหมการฝึกฮันเตอร์เมื่อเห็นนายทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกเซียวจ้านกัวก็รู้ว่านายไม่เคยได้ยินเรื่องการฝึกนี้มันเป็นการฝึกหน่วยรบพิเศษนานาชาติมีชื่อเสียงในด้านวิธีการฝึกที่เข้มงวดและโหดร้ายอย่างยิ่งแต่ยังไม่ทันที่เซียวจ้านกัวจะพูดจบนายกลับพูดขึ้นมาทันทีผมไปสิ้นเสียงเซียวจ้านกัวและสวีอิงต่างก็ยืนนิ่งอยู่ที่เดิมท่าทางของนายดูไม่เหมือนพูดเล่นเลยจริงจังและแน่วแน่อย่างยิ่งเซียวจ้านกัวขมวดคิ้วแน่นเห็นได้ชัดว่าค่อนข้างร้อนใจนายรู้ไหมว่าที่นั่นคือที่ไหนนายก็จะไป ที่นั่นคือที่ไหนกันแน่ผมไม่รู้แต่ที่นั่นต้องโหดร้ายกว่าที่นี่แน่นอนและวิธีการฝึกก็ต้องแข็งแกร่งกว่าที่นี่ไม่รู้กี่เท่าที่นั่นผมจะได้พบกับสุดยอดทหารหน่วยรบพิเศษจากทั่วทุกมุมโลกในเมื่อท่านถามผมแล้วก็พิสูจน์ว่าผมมีคุณสมบัติผ่านมาตรฐานในการเข้าร่วมการฝึกฮันเตอร์นี้ผมเองก็มีเหตุผลที่ต้องไปให้ได้ดังนั้นขอให้ท่านผู้บัญชาการอนุมัติด้วยครับเซียวจ้านกัวนิ่งไปเขากำลังครุ่นคิดว่าบีบคั้นนายเกินไปหรือเปล่าเพราะคำพูดขู่ที่ตัวเองเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้พยายามสุดชีวิตที่จะขัดขวางความรักของนายกับเซียวหลงอวีจึงทำให้นายเหมือนคนบ้าอยากจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อพิสูจน์ตัวเองไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนายก็ไม่ไปทำความเข้าใจพูดอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะไปทันทีตอนนี้คนที่ลังเลไม่ใช่นายแต่เป็นเซียวจ้านกัวแล้วด้วยความสามารถของนายการเป็นลูกเขยเขานั้นเพียงพออย่างสมบูรณ์แต่ถ้าส่งนายไปการฝึกฮันเตอร์ล่ะก็เขาไม่อยากให้ยอดฝีมืออย่างนายเกิดข้อผิดพลาดใดๆและไม่อยากให้ลูกสาวตัวเองต้องสูญเสียแฟนที่รักเธอมากขนาดนี้ไป เซียวจ้านกัวลุกขึ้นยืนตบไหล่นายหนักๆฉันรู้แล้วว่าสายตาของลูกสาวฉันไม่ผิดพลาดเธอไม่ได้ดูนายผิดนายก็ไม่ได้ทำให้ฉันผิดหวังการฝึกฮันเตอร์จะเริ่มในอีกหนึ่งเดือนก่อนจะออกเดินทางอย่างเป็นทางการนายต้องเรียนภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยๆบ้างเพื่อใช้ในการสื่อสารครั้งนี้แต่ละประเทศมีโควต้าทั้งหมดสี่คนโควต้าอีกสามคนยืนยันแล้วนายคือโควต้าสุดท้ายตอนนี้ตามฉันมาเลยไปรวมตัวฝึกซ้อมล่วงหน้าอย่าไปทำให้ฉันเสียหน้าที่สนามแข่งนานาชาติในตอนนั้นเองในหัวของนายก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเสียงของระบบตรวจพบ host เข้าร่วมการฝึกฮันเตอร์เพื่อให้ host ทำการฝึกให้สำเร็จได้ดียิ่งขึ้นระบบมอบรางวัลความเชี่ยวชาญทุกภาษาโดยอัตโนมัติช่างเอาใจใส่เสียนี่กระไร นายอุทานในใจบ่ายวันนั้นนายถูกพาไปยังสถานที่ฝึกซ้อมอีกสามคนยังมาไม่ถึงนายเลยนอนหลับบนโต๊ะในห้องเรียนตอนที่นายกำลังหลับสบายเสียงอุทานดังลั่นปลุกนายให้ตื่นเวรเอ๋ยทหารใหม่ นายเงยหน้าขึ้นทันทีในห้องเรียนมีคนแรกเข้ามาแล้วเพื่อนไม่ใช่ว่าฉันว่านายนะนายไปเอาชุดทหารใหม่มาจากไหนฉันชื่อถังเคอร์กองบัญชาการภาคเหนือหน่วยช้างหลางนายยืนขึ้นอย่างสุภาพเรียกผมลินฝานก็ได้ครับกรมทหารพยัคฆ์ได้ยินดังนั้นถังเคอร์ถึงกับงงไปเล็กน้อยห้ากองบัญชาการทั่วประเทศหน่วยรบพิเศษชั้นนำเหล่านั้นเขาก็พอรู้มาบ้างแต่เขาไม่เคยได้ยินชื่อหน่วยรบพิเศษที่ชื่อว่าพยัคฆ์เลยจริงๆนายอยู่กองบัญชาการไหนภาคเหนือครับเมื่อได้ยินว่าเป็นกองบัญชาการภาคเหนือถังเคอร์ยิ่งงงหนักกองบัญชาการภาคเหนือตอนนี้หน่วยรบพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือหน่วยช้างหลางของพวกเขาหน่วยรบพิเศษอื่นๆก็ไม่มีหน่วยไหนชื่อพยัคฆ์ไอเด็กตรงหน้านี่คงไม่ได้กำลังหลอกเขาอยู่ใช่ไหมทั้งกองบัญชาการภาคเหนือถ้าจะบอกว่ามีชื่อเรียกพยัคฆ์งั้นก็คือกองพันพยัคฆ์ไม่ใช่เหรอทหารใหม่กองพันพยัคฆ์มาเข้าร่วมการฝึกฮันเตอร์นั่นมันเรื่องไร้สาระชัดๆเพื่อนายพูดแบบนี้มันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะในกองบัญชาการภาคเหนือหน่วยรบพิเศษทั้งหมดไม่มีชื่อพยัคฆ์หน่วยเดียวที่พอจะเกี่ยวข้องกับพยัคฆ์ได้ก็คือกองพันพยัคฆ์เดี๋ยวนายคงไม่บอกฉันหรอกนะว่านายเป็นทหารใหม่ของกองพันพยัคฆ์นายกางมือออกอย่างจนใจผมเป็นทหารใหม่ได้สองเดือนจริงๆครับถังเคอร์หน้าดำคล้ำผ่านไปอีกครู่หนึ่งในห้องเรียนก็มีอีกสองคนเข้ามาหน่วยรบพิเศษเสินเจี้ยนกองบัญชาการภาคกลางชางเฟิงหน่วยรบพิเศษเย่หลางกองบัญชาการภาคใต้จวงหยงสองหน่วยรบพิเศษนี้ก็ล้วนเป็นหน่วยรบพิเศษที่โดดเด่นที่สุดของสองกองบัญชาการนั้นเช่นกันที่ทำให้นายประหลาดใจเล็กน้อยคือทหารหน่วยรบพิเศษของกองบัญชาการภาคกลางคนนี้กลับเป็นทหารหญิงทหารหญิงคนนี้สูงเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรรูปร่างก็ร้อนแรงอย่างไม่น่าเชื่อหากอยู่ในสังคมทั่วไปความสวยของชางเฟิงถือว่าอยู่ระดับกลางค่อนไปทางสูงแต่ถ้าเทียบกับเซียวหลงอวีแล้วความสวยของเธอก็ย่อมด้อยกว่าผ่านไปไม่นานประตูห้องเรียนก็ถูกเปิดออกอีกครั้งครั้งนี้คนที่เข้ามาคืออาจารย์ผมแซ่กูพวกคุณเรียกผมอาจารย์กูก็ได้ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนข้างหน้าผมจะพาพวกคุณเสริมสร้างทักษะการพูดรวมถึงศัพท์ทางยุทธวิธีที่ใช้บ่อยๆใกล้ถึงเวลาเลิกเรียนสีหน้าของอาจารย์กูไม่ค่อยดีนักเมื่อมองดูถังเคอร์และอีกสามคน อาจารย์กูก็ยิ่งโมโหยังกล้าพูดอีกว่าตัวเองเป็นสุดยอดฝีมือจากหน่วยรบพิเศษต่างๆภาษาอังกฤษแต่ละคนยังสู้ทหารใหม่ไม่ได้เลยต่อไปนี้ทุกวันหลังเลิกเรียนลิ้นฟ้านายช่วยสอนภาษาอังกฤษให้พวกเขาสามคนหน่อยสีหน้าของชางเฟิงและอีกสามคนสับสนอย่างยิ่งใครจะไปคิดว่าพวกเขาในหน่วยของตัวเองล้วนเป็นสุดยอดทหารหน่วยรบพิเศษอันดับหนึ่งตอนนี้พวกเขากลับต้องมาขอคำแนะนำจากทหารใหม่เพราะหลินฝานเป็นทหารใหม่ดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาเรียนรู้การต่อสู้ในการฝึกฮันเตอร์การต่อสู้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในช่วงหนึ่งเดือนนี้พวกคุณสามคนเอาความสามารถพิเศษของตัวเองออกมาให้หมดชี้แนะเขาหลังกินข้าวเย็นเสร็จพวกคุณมาที่สวนหลังบ้านเพื่อเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ทั้งเคอตบไหล่นายน้องเย่ช่วงเวลานี้นายก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปทักษะการต่อสู้ที่ทหารหน่วยรบพิเศษอย่างเราต้องฝึกจริงๆแล้วไม่ได้มีเยอะเป็นพิเศษและไม่ใช่ทหารหน่วยรบพิเศษทุกคนจะต่อสู้เก่งขนาดนั้นเพราะในสนามรบใช้ปืนได้ก็ใช้ปืนไม่มีใครใช้หมัดหรอกทหารใหม่ไก่อย่างนายคงไม่ค่อยเข้าใจเรื่องหน่วยรบพิเศษเท่าไหร่น้องเย่เราสองคนมาซ้อมกันก่อนนายรับผิดชอบบุกก็พอฉันดูหน่อยว่าฝีมือนายเป็นยังไงถือโอกาสให้นายดูด้วยว่าทหารหน่วยรบพิเศษคนหนึ่งกับคนธรรมดาต่างกันแค่ไหนตั้งแต่ได้รับทักษะการต่อสู้มานายไม่เคยต่อยตีเลยแถมตอนนี้ค่าสถานะก็สูงถึง สามจุดหนึ่ง แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมามือนายคันมาตลอดถ้านายไม่มีระบบถ้าถามว่านายเชี่ยวชาญอะไรที่สุดงั้นก็ต้องเชี่ยวชาญการต่อยตีที่สุดตั้งแต่เล็กจนโตเกเรไปวันๆไม่ต่อยคนอื่นก็โดนคนอื่นต่อยถ้าพูดตามภาษาในกองทัพก็ถือว่าผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชนชางเฟิงและจวงหยงที่อยู่ข้างๆต่างก็กอดอกยืนดูสนุกก่อนจะลงมืออย่างเป็นทางการนายถามงั้นมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมครับได้ยินดังนั้นถังเคอก็หัวเราะฮ่าฮ่าในสนามรบไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นตราบใดที่ชนะได้ใครจะสนว่านายใช้วิธีไหนอีกอย่างนายไม่เคยฝึกต่อสู้นายอยากสู้ยังไงก็สู้ได้เลยแต่ยังไม่ทันที่ถังเคอจะพูดจบทันใดนั้นนายก็พุ่งเข้าใส่ถังเคอทันทีแต่พอพุ่งไปได้ครึ่งทางนายกลับขาซ้ายพันขาขวาล้มลงกับพื้นทันทีการล้มครั้งนี้เป็นการล้มลงบนพื้นจริงๆถ้าเป็นพื้นซีเมนต์คาดว่าล้มครั้งนี้คงเจ็บหนักเห็นดังนั้นถังเคอและจวงหยงต่างก็ตกตะลึงชางเฟิงกลับลังเลเล็กน้อยในเมื่อนายสามารถมาถึงที่นี่ได้งั้นนายก็ไม่น่าจะทำผิดพลาดง่ายๆแบบนี้ความจริงก็พิสูจน์แล้วนายไม่ได้ล้มโดยอุบัติเหตุแน่นอนในวินาทีที่ล้มลงนายยื่นมือออกไปทันทีและทำมือเป็นรูปกรงเล็บเตรียมจู่โจมจุดยุทธศาสตร์โดยตรงถังเคอพลันใจหายว่าไอเด็กนี่ถึงนายจะเจ้าเล่ห์ไปหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับว่านายทำให้ถังเคอรู้สึกหวาดเสียวจริงๆเพิ่งเริ่มซ้อมนายก็เล่นท่าอันตรายเลยในสนามรบใครจะสนว่านายใช้กระบวนท่าอะไรต่อให้ฉันใช้ก้นกระแทกนายจนตายนั่นก็นายนั่นแหละที่แพ้ฉันแต่ถังเคอก็ไม่ใช่หมูในอวยนายเห็นได้ชัดว่าไม่ได้คาดคิดว่าถังเคอจะสามารถหลบได้ก่อนหน้านี้ตอนต่อยตีกับอันธพาลคนอื่นๆนายใช้ท่านี้ได้ผลร้อยครั้งร้อยครั้งไม่มีใครทันได้ตั้งตัวตอนนั้นนายยังมีฉายาว่าผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดไข่นี่คือความแตกต่างระหว่างคนธรรมดาอย่างเรากับทหารหน่วยรบพิเศษสินะในเมื่อวิธีธรรมดาใช้ไม่ได้ผลที่นี่นายก็ไม่ลังเล ถึงเวลาต้องใช้ทักษะก็ต้องใช้ทักษะทันทีทักษะการต่อสู้นี้โดยค่าเริ่มต้นคือเปิดใช้งานอยู่ตลอดเวลาศิลปะการต่อสู้ต่างๆล้วนสลักอยู่ในสมองของนายและในชั่วพริบตานี้เองบรรยากาศรอบตัวนายก็เปลี่ยนไปทันทีถังเคอก็รู้สึกไม่ดีขึ้นมาทันทีจากท่าทีสบายๆตอนแรกก็เปลี่ยนเป็นจริงจังนายเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจากลุกขึ้นยืนจากพื้นจนเข้าใกล้ถังเคอก้มลงอุ้มถังเคอขึ้นมาอย่างแรงนี่คือชายร่างกำยำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะแถมยังเป็นชายร่างกำยำที่เตรียมพร้อมป้องกันตัวแต่ต่อหน้านายถังเคอเหมือนคนหนักแค่ห้าสิบกว่ากิโลกรัมถูกอุ้มขึ้นมาอย่างง่ายดายถังเคอใจหายวาบขึ้นมาทันทีเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพละกำลังของนายแข็งแกร่งมากเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าตัวเองอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายแต่ตอนที่เขารู้ตัวก็สายเกินไปแล้วการมองเห็นของเขาเริ่มพร่ามัวอย่างรวดเร็วจากนั้นทั้งร่างก็ล้มกระแทกลงบนพื้นอย่างแรงนายเล่นจับถังเคอทุ่มหลังเลยความเจ็บปวดรุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วร่างถังเคอทันทีถังเคอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเมื่อกี้นายคิดจะลงมือฆ่าจริงๆคอของเขาคงถูกหักไปแล้วตอนนี้และในตอนนี้จวงหยงชางเฟิงรวมถึงอาจารย์กู่ที่แอบสังเกตการอยู่เงียบๆต่างก็ตกตะลึงไปหมดเวนเอ่ยนี่มันเรียกทหารใหม่ได้อีกเหรอนี่เรียกว่าไม่เคยฝึกต่อสู้งั้นเหรอทหารใหม่บ้านไหนวะสามารถจับทหารหน่วยรบพิเศษหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมทุ่มหลังได้หลังจากทุ่มถังเคอล้มลงนายก้มลงประคองเขาขึ้นมาพูดอย่างเขินอายเล็กน้อยพี่ถังครับขอโทษนะครับผมก็ไม่คิดว่าพี่จะไม่ใช่ใช่ผมก็ไม่คิดว่าผมจะก็ดูเหมือนจะไม่ใช่อีกถังเคอมุมปากกระตุกคนที่ควรจะขอโทษคือฉันต่างหากเสียแรงที่ฉันเกิดในตระกูลนักสู้มาตั้งแต่เด็กเมื่อกี้ฉันก็ตั้งใจสู้จริงๆแต่ถึงฉันจะตั้งใจสู้ฉันก็สู้แกไม่ได้นายเกาหัวพี่ถังชมเกินไปแล้วครับจริงๆแล้วเมื่อกี้นายเองก็ไม่ได้ตระหนักจริงๆว่าตัวเองจะแข็งแกร่งขนาดนั้นอย่างน้อยสุดท้ายก็ยั้งมือไว้ไม่อย่างนั้นไม่เกินห้าวินาทีนายคงฆ่าถังเคอตายตรงนี้แล้วชางเฟิงที่พูดน้อยมาตลอดตอนนี้ก็พูดขึ้นมาทันทีเราสองคนมาลองกันนายมองไปที่ชางเฟิงในเมื่อเธออยากจะมาขอคำแนะนำจากตัวเองนายก็ปฏิเสธได้ยากเพียงแต่ผู้ชายอกสามศอกอย่างนายไปตีผู้หญิงก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ขณะที่นายกำลังลังเลชางเฟิงก็พุ่งเข้ามาโจมตีทันทีเงาขาข้างหนึ่งขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในสายตาของนายถ้าโดนเตะครั้งนี้เข้าเต็มๆคาดว่านายคงถูกเตะกระเด็นไปหลายเมตรนายก็ไม่ได้คิดมากใช้มาตรการรับมือทันทีในเมื่อแรงที่ชางเฟิงส่งมานั้นรุนแรงมากงั้นนายก็ใช้หลักยืมแรงตีแรงในชั่วพริบตาที่ขากำลังจะเตะโดนตัวนายนายหลบอย่างรวดเร็วและใช้สองมือจับขาที่ชางเฟิงเตะเข้ามาในวินาทีที่ถูกนายจับชางเฟิงก็รู้สึกได้ทันทีว่าตัวเองเหมือนถูกคีมเหล็กหนีบไว้ไม่มีช่องว่างให้ดิ้นรนเลยแม้แต่น้อยหลังจากจับได้นายก็หมุนตัวตามทิศทางที่ชางเฟิงโจมตีมาหมุนชางเฟิงทั้งร่างเป็นวงกลมจากนั้นก็ปล่อยมือทันทีนี่เป็นครั้งแรกที่ชางเฟิงได้สัมผัสด้วยตัวเองว่าอะไรเรียกว่าบินเลียดพื้นหลังจากถูกเหวี่ยงกระเด็นออกไปหลายเมตรชางเฟิงก็ล้มกระแทกพื้นอย่างแรงเห็นได้ชัดว่าชางเฟิงก็ไม่ได้ดีไปกว่าถังเคอเท่าไหร่เลยเมื่อเห็นว่าชางเฟิงก็มาท้าทายตัวเองแล้วนายก็หันไปมองจวงหยงจวงหยงตกใจจนตัวสั่นทันที อย่า ไม่ต้องมองฉัน ฉันไม่อยากท้าทาย อาจารย์กูก็หันหลังกลับไปเงียบๆ หยิบโทรศัพท์มือถือที่พกติดตัวออกมา ในเวลาเดียวกัน ในห้องทำงานของเซียวจ้านกัวเสียงกริ่งก็ดังขึ้น เซียวจ้านกัวหยิบโทรศัพท์บนโต๊ะขึ้นมาหลินฝานเป็นยังไงบ้าง อาจารย์กูส่ายหัว หัวเราะออกมาฝีมือของทหารหน่วยรบพิเศษสามคนนั้น ท่านผู้บัญชาการก็ทราบดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะถังเคอจากกองบัญชาการภาคเหนือของท่าน วันนี้ผมให้สามคนนั้นสอนการต่อสู้ให้เขา แต่เขากลับจับถังเคอทุ่มหลังเลย เมื่อกี้นี้ก็เพิ่งเหวี่ยงชางเฟิง กระเด็นออกไปหลายเมตร ท่านผู้บัญชาการท่านได้ลูกเขยที่ดีจริงๆ ครับ เมื่อได้ยินรายงานของอาจารย์กู่เซียวจ้านกัวแทบจะยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไอเด็กนี่มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ ถังเคอชางเฟิงสองคนนี้เป็นบุคคลระดับไหนกัน มองไปทั่วทั้งกองทัพ ระดับการต่อสู้ของพวกเขาอยู่ในระดับแนวหน้า แต่นายนี่มันระดับไหนกัน ตั้งแต่เล็กจนโตนายเอาแต่เกเรไปวันๆ ไร้สาระต่อยตี แต่ก็เป็นคนแบบนี้แหละที่กลับเอาชนะสองคนที่เกิดในตระกูลนักสู้มาตั้งแต่เด็กได้ ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนข้างหน้า ถึงนายจะอายุน้อยที่สุด แต่พวกเขาสามคนก็ขอคำแนะนำจากนายไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือการต่อสู้ นายก็สามารถชี้แนะพวกเขาได้มากมาย เวลาผ่านไปเร็วมาก พริบตาเดียวก็ถึงเวลาออกเดินทาง จนกระทั่งนายและพวกเขาขึ้นเครื่องบิน ก็ยังคงไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางของตัวเองอยู่ที่ไหน นายหลับยาวบนเครื่องบินเลย ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนในห้องโดยสารที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เฮลิคอปเตอร์ค่อยๆ ลดระดับลง สถานที่ที่ลงจอดคือป่าทึบแห่งหนึ่ง ตอนนี้บนพื้นดินมีคนจำนวนไม่น้อย ทหารหน่วยรบพิเศษรออยู่ที่นี่แล้ว จวงหยงกวาดตามองพื้นดิน ดูเหมือนว่าเราจะมาไม่เร็วเท่าไหร่แฮะ ครั้งนี้เชิญทั้งหมด สามสิบ ประเทศ แต่ละประเทศส่งมาสี่คน รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ตอนนี้ในสนามมีคนอยู่เกือบ หนึ่งร้อย คนแล้ว หลังจากลงจากเฮลิคอปเตอร์ คนจำนวนไม่น้อยก็หันมามองทางนาย เจ้าหน้าที่ต้อนรับเดินเข้ามา พูดกับพวกคุณด้วยสำเนียง ภาษาอังกฤษที่ฟังยากและติดขัดอย่างมาก ทั้งเคอบ่นทันที ไอ้คนนี้มันพูดภาษาอะไรของมันวะ ฟังไม่เข้าใจเลยสักนิด นายก็ทำหน้าที่เป็นล่ามให้ คนนั้นบอกให้เรารออยู่ที่นี่ก่อน รอให้ทุกคนมาครบแล้วค่อยดำเนินการต่อ หลังจากพวกคุณสี่คนลงจากเครื่องบิน ก็ดึงดูดสายตาของคนจำนวนไม่น้อยทันที มองไปทั่วสนามที่มีคนเยอะขนาดนี้ การรวมกลุ่มของพวกคุณสี่คนนั้นแปลกที่สุด ปกติแล้วคนที่สามารถมาถึงที่นี่ได้ ล้วนเป็นทหารหน่วยรบพิเศษเก่าที่ผ่านศึกมาอย่างโชคโชน แต่การรวมกลุ่มของพวกคุณสี่คนกลับแปลกประหลาดอย่างยิ่ง คนหนึ่งสูงใหญ่มาก คนหนึ่งเตี้ยมาก คนหนึ่งหนุ่มน้อย คนหนึ่งผู้หญิง ในห้องทำงานแห่งหนึ่ง คิ้วของเวเตอร์ขมวดแน่น สีหน้าดูแย่อย่างยิ่ง ผู้ช่วยครูฝึกอีกคนที่อยู่ข้างๆก็ด่าด้วยความโกรธ ประเทศตรงหัวปีนี้ ไม่ให้ความสำคัญกับการฝึกฮันเตอร์ครั้งนี้ เอาเสียเลย นี่มันส่งอะไรมากันวะพวกไร้ค่า